สูตรหมักพิเศษที่ใครๆนะครับ ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อนหรือยังไงไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้ลุงชัยจะมาเปิดเผยนะครับ ผมคนๆนะครับ ใช้ไม้คนๆก่อน เทลงไปอันนี้ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเทลงไปเลยนะครับ ผมนะครับ ทั้งๆที่ต้นพริกมีอายุมากแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ พบกับผม ลุงชัยเกษตรกรรมล้ำหน้านะครับ ผมเหมือนเดิมครับที่เก่าเหมือนเดิมครับสวนพริก นะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาผสมปุ๋ยสูตรเด็ดนะครับ ผมสูตร หมักพิเศษนะครับ ผมที่ หลายๆ สำนักนะครับ ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวลุงชัยนะครับจะมาเปิดเผยเคล็ดลับสูตรเด็ดทำให้พริกงามนะครับ ยืดอายุพริกได้นานนะครับ ผม พริกออกลูกดกนะครับ ผมพริกทนทานนะครับ ต่อโรคแมลงนะครับ ผม เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมนะครับ ก็มาผสมปุ๋ยกันได้เลยนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ ผมก็ได้เตรียมถังมานะครับ1ถังนะครับถังเป็นถังสีนะครับ ผม ซึ่งก็จะจุน้ำได้ปริมาณ 20 ลิตรนะครับ ผม นะครับ แล้วก็ผมก็จะตัก น้ำเปล่านะครับ มาใส่ที่ในถังนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาช่วยกันนะครับ ผม นะครับ มาช่วยลุงชัยหน่อยนะครับ ลุงชัยจะผสม สูตรเด็ดนะครับ วันนี้นะครับ ผมซึ่งเป็นสูตรหมักพิเศษนะครับ เป็นสูตรหมักพิเศษที่ใครๆนะครับ ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อนหรือยังไงไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้ลุงชัยจะมาเปิดเผยนะครับ ผม นะครับ ซึ่ง ลุงชัยก็มีหลายสูตรนะครับ ที่ผ่านมาก็ทำคลิป ลงไว้หลายสูตรอยู่นะครับ ผมก็จะนะครับได้นำปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15นะครับ ผม เทลงไปนะครับ1กิโลกรัมนะครับ ผมนะครับ1กิโลกรัมนะครับ ผม ซึ่งก็ คนๆนะครับ ใช้ไม้คนๆก่อน นะครับ ใช้ไม้คนๆนะครับ แต่ว่า ตัวเม็ดปุ๋ยก็ยังจะไม่ละลายนะครับ ซึ่งเป็น ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อคาราบาวนะครับ ผม <laughs> นะครับ ใครๆก็น่าจะรู้ดีนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า เครื่องมือโบราณในการไถนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตรายี่ห้อนะครับ ผม นะครับ พูดง่ายๆก็คือไถนา นะครับไถนาแบบโบราณนั่นแหละครับ แล้วก็หัว เป็นหัวสัตว์ นะครับ หัววัวอะไรครับ พูดง่ายๆนะครับ <laughs> ในขณะนี้ขนาดไม่บอกนะครับนี่นะครับ เอาละครับแล้วต่อไปก็เทนี่ลงไปเลยนะครับ น้ำหมัก เศษอาหารในครัวเรือน หมักเป็นเวลา2 ปีดำปีเลยนะครับผมนะครับเทลงไปอันนี้ไม่จำกัดเลยนะครับ อันนี้เทลงไปเลยนะครับไม่จำกัดเอาลงไปสักประมาณ5 ลิตร ก็แล้วกันนะครับ5 ลิตร6 ลิตร10 ลิตรก็ได้นะครับไม่เป็นไรตัวนี้ ไม่จำกัดไม่มีสูตรตายตัวนะครับ คือใส่ได้เยอะเท่าไหร่ก็จะเป็นผลดีนะครับผมใส่จนเต็มถังนี่เลยนะครับ จนเต็มถังนี่เลยนะครับ ซึ่งก็น้ำเปล่าก็ประมาณ17 18 ลิตรนะครับ16 17 ลิตรนะครับน้ำเปล่านะครับ ที่ใส่ในถังลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมี ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยครับนะครับเป็นน้ำหมัก EM นะครับซึ่งก็จะ เป็น น้ำหมัก ที่ใช้ น้ำซาวข้าวนะครับเป็นวัตถุดิบนะครับแล้วก็ ใส่กากน้ำตาลแล้วก็หัวเชื้อ EM นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้บันทึกภาพไว้นะครับตอนทำนะครับซึ่งก็ไม่ยากนะครับก็ใช้น้ำซาวข้าวนะครับที่ได้จากการซาวข้าวนะครับก่อนจะนึ่งนะครับน้ำหมักข้าวเหนียวนะครับ น้ำซาวข้าวข้าวเหนียวนะครับหรือว่าบ้านภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นน้ำมาเข่านะครับเนาะ หรือว่าน้ำหมวกนั่นเองครับ นะครับ ซึ่งก็จะผสม กากน้ำตาลแล้วก็EM นะครับผม ลงไปนะครับ ซึ่งสูตรก็ไม่ได้ตายตัวนะครับ ก็ใช้ตามที่เราพอใจนะครับใช้ตามที่เราพอใจนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเทลงไปเลยนะครับผม นะครับเทลงไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็ คนคนคนนะครับคนคนคน คนคน นิดนึงนะครับไม่ต้องคนมากนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะหมักไว้สัก1 คืน1 คืนหรือ1 วันก็ได้นะครับหรือ1 วันกับ1 คืน ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับเวลา เอาเดี๋ยว เพื่อที่จะหมักทำไมนั่นแหละครับก็เพื่อที่จะให้ปุ๋ย ละลายเข้ากันได้อย่างง่ายดายและก็จะจับกับพวก กรดอินทรีย์ต่างๆนะครับ เพื่อที่ให้ธาตุ NPK จับกับกรดอินทรีย์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะทำให้ นำไปปลดปล่อยให้กับรากพืชรากพริกได้โดยง่ายนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราใช้สูตรนี้นะครับพริกก็จะ สวยสดงดงามมีใบเขียวเข้มนะครับลูกดก นะครับพริกมีอายุยืนยาวออกไปอีก นะครับทั้งที่ต้นพริกมีอายุมากแล้วนะครับ แต่ต้นพริกก็ยังสามารถที่จะออกลูกออกผล ต่อไปได้อีกนะครับผมเพราะว่าได้รับธาตุอาหารทุกอย่างอย่างเพียงพอนะครับ การที่เราผสม ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ผสมเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้ มีธาตุอาหารครบนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ พริกหรือพืชต่างๆ ของเราได้รับธาตุอาหารต่างๆ อย่างครบถ้วนนะครับ การที่จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ ปุ๋ย หมักอินทรีย์หรือปุ๋ยน้ำอินทรีย์อะไรต่างๆ อย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะขาด ธาตุ NPK นะครับ ไม่เพียงพอนะครับ เราก็จึงต้องเติม ปุ๋ย NPK ลงไปนะครับ เพื่อที่จะเติมเต็มนะครับ ให้ ปุ๋ยของเราได้นะครับธาตุอาหารอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็การใช้สารปุ๋ยเคมีนะครับ อย่างเดียว NPK อย่างเดียว นะครับ ก็จะไม่เพียงพอ นะครับ ก็จะไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้ขาดธาตุ พวกธาตุรองธาตุเสริมอย่างเช่นธาตุ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันพวกนี้นะครับ แล้วก็จะ ขาดธาตุพวก เหล็กทองแดงแมงกานีสนะครับโบรอนสังกะสีนะครับโมลิบดีนัมพวกนี้นะครับ ก็จะไม่เพียงพอนะครับ เราก็ จึงต้อง มีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์โดยมากก็จะ ไม่พอนะครับไม่พอก็จะพร่องธาตุอาหาร ต่างๆลงไป นะครับ เราก็ จึงต้องเติมธาตุ อาหารนะครับต่างๆทางใบเสริมทางใบเข้าไปอีกนะครับ พวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็ต้องพ่นให้ทางใบเข้าไปอีก ก็จะทำให้ พืชของเราได้รับ แร่ธาตุอาหารอย่างครบถ้วนนะครับ เพียงพอนะครับ ไม่ขาดนะครับผม นะครับ ซึ่ง ก็จะทำให้ พืชผักของเรานะครับ ได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่ นะครับ เพื่อที่จะไปบำรุงส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วยให้ต้านทานต่อ โรคแมลงได้ระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับ แต่ว่า ก็จะทำให้ แข็งแรงต้านทานได้ระดับหนึ่งนะครับ และที่สำคัญก็จะทำให้ออกลูก ดกติดผลดกนะครับ อายุยืนยาวนานออกไปอีกนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่นะครับตอน สักประมาณบ่าย 3นะครับบ่าย3ถึงบ่าย4โมงเย็นนะครับ ผมถึงจะมาใส่นะครับ ก็คอยติดตามว่าผมจะ ใส่ปริมาณยังไงนะครับ ใส่เท่าไหร่นะครับ นะครับผมเพื่อที่จะ ได้นำไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็จะนำไปเป็นแนวทางนำไปปรับใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ต้อง นำสูตรของผมไปใช้เป๊ะๆทั้งหมดนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเอาเป็น ปรับใช้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ เพื่อที่จะให้พืชของเรา นะครับ งอกงามแล้วก็เจริญเติบโต นะครับ ออกลูกติดผลดก ผลผลิตมีคุณภาพ นะครับตรงตามความต้องการของตลาดนะครับผม นะครับลุงชัยก็ จะพยายามสรรหาเทคนิค วิธีการต่างๆนะครับ มานำเสนอต่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับผม ก็ได้รับชมไปด้วยกันนะครับ เอาละครับถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงชัยเกษตรกรรมล้ำหน้านะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ดูแลพริกนะครับ มา ปลูกพริกดูแลพริกมานำเสนอต่อท่านผู้ที่สนใจ นะครับ ได้รับชมไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ